ลำนำวิหคสวรรค์ ตอนที่ 86 ภาคนิวัติกลับ มาตุภูมิ ตอนพิศวาส ทั้งสามคนนั่งอยู่ในห้องส่วนตัวของเหมยจีเงียบๆโดยไม่มีใครพูดอะไรออกมาแม้แต่คำเดียว ไม่นานนักเสียงโซ่กระทบกันกรุ้งกริ้งกระดังมาให้ได้ยินแต่ไกลหลงหัวเป็นคนพาตัวโปหลินองค์หญิงสามในสภาพถูกตรวนกลับมาด้วยตัวเอง โปหลินเคยวางแผนลักพาตัวเฟิงหมิงจนสุดท้ายทำให้เฟิงหมิงต้องตกในมือเร่อเหยียนดังนั้นหลงหูได้ตรวนทั้งข้อมือและข้อเท้าพร้อมสับอย่างไม่เกรงใจส่วนองค์หญิงสามนั้นเป็นเพราะเหมยจีขอร้องไว้จึงได้ตรวนแต่เพียงข้อมือแต่แค่นี้ก็ถือเป็นการผ่อนโทษให้นางมากพอแล้วหรงเถียนนั่งอยู่ตรงกลางด้วยท่าทางองอาจด้วยด้านซ้ายขวาคือเหมยจีที่นั่งหน้าซีด และเฟิงหมิงที่มีสีหน้าหวาดหวั่นในสามคนนั้นมีแค่เพียงต้าอ๋องหนุ่มที่มีสีหน้าปกติที่สุดพอเห็นโปหลินกับองค์หญิงสามถูกองครักษ์ผลักมายืนอยู่ตรงหน้าตนก็เอ่ยถามเสียงเนิบๆผู้ใดเป็นคนสุดท้ายที่นำหัวชิงติ่งใส่กล่องโปหลินและองค์หญิงสามหันหน้ามองกันเพราะต่างคิดว่าตนเองถูกเรียกตัวมาสอบถามเรื่องพ่อแม่ของเฟิงหมิงต่อ แต่พอได้ยินหรงเถียนถามเช่นนั้นก็อดจะสบตากันอย่างแปลกประหลาดไม่ได้ โปหลินตอบด้วยท่าทางสบายสบายศพมักจะเน่าเปื่อย ง่ายและเนื่องจากหม่อมฉันไม่แน่ใจว่าจะเข้าเฝ้าต้าอ๋องได้ทันทีจึงได้ส่งหัวของชิงติ่งไปให้ผู้เชี่ยวชาญดองเอาไว้และคนสุดท้ายนำหัวของชิงติ่งใส่กล่องก็คือผู้เชี่ยวชาญท่านนั้นนั่นแหละองค์หญิงสามเป็นคนละเอียดอ่อนเห็นสีหน้าของเหมยจีก็พอจะเดาอะไรได้เหลาๆหัวของชิงติ่งมีปัญหาอันใดเรือเฟิงหมิงยังไม่รู้กระจ่างว่ารอยแดงบนมือหรงเทียนเกิดจากอะไรเพียงแต่รู้ว่าต้องเป็นเรื่องร้ายแรงน่ายิ่งหรงเทียนเอาแต่นั่งนิ่งไม่พูดไม่จาเขาก็ยิ่งร้อนรนจนสุดท้ายต้องถามขึ้นมาอย่างทนไม่ไหวว่ากล่องใบนั้น พูดได้แค่นั้นก็ต้องชะงักไปเพราะรู้สึกเหมือนมีสายตาใครบางคนจ้องมองตัวเองอยู่พอเงยหน้าขึ้นก็พบว่าเป็นสายตาของหรงเทียนอย่าได้ร้อนรนไปหรงเทียนยิ้มน้อยๆก่อนจะหวัดตากลับไปมองโปลิตที่ ยืนอยู่ตรงหน้าด้วยตาเย็นชาเอ่ยถามเบาๆผู้เชี่ยวชาญที่สามารถดองศพและดูเหมือนยังมีชีวิตเช่นนั้นที่องค์ชายพูดถึงคงจะเป็นฮูหยินเหยาเย่ชินะ ชื่อนั้นเป็นชื่อที่เฟิงหมิงไม่เคยได้ยินมาก่อนแต่กลับเป็นชื่อที่ทำให้สีหน้าโปหลินและหญิงสามเปลี่ยนไปทันทีทั้งคู่ผงะนิ่งและเงยหน้าพรวดขึ้นมองหรงเทียนราวกับฝ่ายนั้นอ่านไพ่ตายใบสำคัญของตนออกอย่างง่ายดายต้องหนุ่มถามขึ้นว่าฮูหยินเหยาเย่ก็คือมารดาของเฟิงหมิงใช่หรือไม่คราวนี้แม้แต่เฟิงหมิงก็ถึงกับผงะไปเช่นกัน มีแต่เหมยจีเท่านั้นที่พอจะคาดเดาเรื่องนี้ได้อยู่แล้วจึงได้มองหญิงสามด้วยดวงตาขมขื่นแกมผิดหวังอย่างสุดแสน โปหลินตกอยู่ในภวังค์ตื่นตะลึงครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆคืนสติอีกครั้งเขาถอนหายใจเบาแล้วเอ่ยชมตาอ๋องชีเล๋ยทรงเก่งกาจสมคำร่ำลือคิดไม่ถึงจริงๆว่าจะทรงคาดเดาได้แม่นยำเช่นนี้องค์หญิงสามถามเสียงแผ่วด้วยใบหน้าเปื่อนสีไม่ทราบว่าตาอ๋องทรงเดาถูกได้อย่างไร หรงเถียนแค่ยิ้มพร้อมยื่นแขนทั้งสองข้างไปตรงหน้าและเหยียดฝ่ามือที่มันรอยเตียกให้ฝ่ายตรงข้ามดู ยังต้องเดาอีกหรือโล องค์หญิงสามเงยหน้าขึ้นมองก่อนจะอุทานเสียงหลงว่าโลหิตคนรักหรือ โลหิตคนรักโลหิตคนรักคืออะไรหรือเฟิงหมิงลุกพรวดขึ้นเหงื่อเม็ดซ้ายผุดซึมมาด้วยความร้อนใจพวกท่านทำไมพวกท่านต้องวางยาพิษด้วยวางยาพิษหรือโปหลินหญิงสามเองก็มีท่าทางตื่นตกใจไม่แพ้กัน โปหลินนิ่งตะลึงไปชั่วครู่เหงื่อเย็นไหลโสมร่างก่อนที่เจ้าตัวจะส่ายหน้าปฏิเสธถ้าอ๋องโปรดอย่าเข้าพระทัยผิดพวกเราไม่เคยคิดจะใช้ยาพิษกล่องใบนั้นกล่องใบนั้นก็มองดูรอยแดงบนฝ่ามือหรงเถียนอีกครั้งแต่ก็ยังหาคำตอบให้ตัวเองไม่ได้ โลหิตคนรักของฮูหยินเหยาเย่เป็นที่เลื่องลือไปทั่วแผ่นดินและพวกเขาเองก็เคยได้ยินอาการของคนถูกพิษมาบ่อยครั้งแต่ไหนแต่ไรมาผู้หญิงคนนั้นมีชื่อเรื่องใช้ยาพิษและไม่เคยมีความสัมพันธ์ใดๆกับพวกเขามาก่อนแต่เหตุใดถึงได้อาสาตัวมาช่วยจัดการกับหัวของชิงติงน้ำซ้ำยังให้ความช่วยเหลือจนพวกเขาออกจากหานกุยได้แล้วยังอารักขามาจนถึงหยงเหยียนอีก หรือเป้าหมายที่แท้จริงของนางคือการยืมมือพวกเขาวางยาพิษหลงเรียนหรือไม่ก็เฟิงหมิงยิ่งคิดโปหลิงก็ยิ่งรู้สึกว่าการคาดเดาของตนเป็นไปได้มากหากเป็นอย่างนั้นก็เท่ากับว่าเขาและองค์หญิงสามกลายเป็นแพะรับบาปที่ถูกคนอื่นใช้เป็นเครื่องมือฆ่าคนนะสิโลหิตคนรักคืออะไรและอาการของพิษเป็นอย่างไงยิ่งเห็นว่าคนอื่นรู้เรื่องพิษนี้กันแล้วเฟิงหมิงก็ยิ่งไม่เป็นสุข อาการร้อนรนจนน่ากลัวของคนรักกลับยังความขบขันให้หรงเทียนจะได้อธิบายผ่านรอยยิ้มบางๆไม่ต้องกังวลไปพิษชนิดนี้หาได้เป็นอันตรายถึงชีวิตไม่เพียงแต่ข้าไม่คิดว่าเรื่องนี้จะพัวพันถึงหูหญิงเหยาเย่ด้วย หลังจากที่นิ่งเงียบไปชั่วครู่ท้าวหนุ่มก็สั่งคำสั่งว่าปลดรวนสถานการณ์ตรงหน้ากับนั้นหลงเทียนจึงจะเป็นต้องอ่อนข้อ ก่อนเขาชี้ไปยังฝั่งตรงข้ามโต๊ะปรางวัดนั่งสิพวกเรามาคุยเรื่องนี้กันหน่อยที่เรื่องจะร้ายแรงขึ้นกว่านี้เถิดแม้จะถูกพิษร้ายแรงแต่หลงเทียนก็ยังยิ้มได้นั้นยังความเลื่อมใสมาให้องค์หญิงสามและโปหลินที่ค่อย นั่งลงคู่กันในอีกฝั่งหนึ่งของโต๊ะ คำว่าก่อนที่เรื่องจะร้ายแรงกว่านี้ทำให้หัวใจของเฟิงหมิงยิ่งหดเกร็งลงมากกว่าเดิมเขารู้สึกเหมือนร่างทั้งร่างถูกอะไรบางอย่างกระชากโดยแรง แต่พอนึกถึงที่หรงเทียนบอกเขาไม่ให้ร้อนรนเฟิงหมิงก็พยายามข่มความกังวลไว้ในอกแล้วรอฟังว่าเรื่องนี้จะคลี่คลายไปทางใด กลุ่มคนที่มีความเป็นศัตรูให้กันมากกว่าความเป็นมิตรนั่งล้อมวงอยู่รอบโต๊ะเล็กๆเหมยจีได้เอาแต่เม้มปากแน่นมาโดยตลอดตวัดดวงตาเย็นชาและคมกริบประดุจปลายเข็มมาทางองค์หญิงสามได้เริ่มพูดเป็นคนแรกเรื่องนี้มีความเป็นมาอย่างไรขอองค์หญิงสามทรงอธิบายมาโดยละเอียดด้วย เป็นเพราะนางช่วยองค์หญิงสามกับโปหลินได้พบกับเฟิงหมิงถ้าหากไม่ได้นางช่วยเหลือสามีภรรยาคู่นี้ไม่มีทางลอบเข้ามาในค่ายที่มีเวรยามรักษาการแน่นหนาเช่นนี้ได้เป็นอันขาด หากนี่เป็นแผนการลอบทำร้ายหรงเถียนจริงก็ไม่เท่ากับว่านางเป็นผู้สม รู้ร่วมคิดในการทำร้ายต้าอ๋องหนุ่มหรือพอคิดว่าความจงรักภักดีต่อเชื้อพระองค์แผ่นดินเกิดของตน กลับกลายเป็นเครื่องมือให้คนอื่นหลอกใช้เหมยจีก็รู้สึกขมขื่นจนลำคอบีบตันไปหมดระหว่างโปลินกับองค์หญิงสามโปลินดูเป็นคนเจ้าเล่ห์กลับกอกกว่านั้นก็หากขอองค์หญิงสามอธิบายอาจจะได้ฟังคำพูดที่น่าเชื่อกว่าเฟิงหมิงกับหรงเทียนมองทั้งสองคนเงียบๆหรงหูยืนอยู่ข้างหลังนายเหนือหัวทั้งสองโดยถือกระบี่ไว้ไม่ห่างมือและจ้องมองคู่สามีภรรยาตรงหน้าด้วยดวงตากลมกริบประดุจพยัคฆ์หนุ่มที่ด้านนอกเรือนพักเต็มด้วยทหารฝีมือดีมากมายที่คอยดักซุ่มล้อมตัวเรือนเอาไว้องค์หญิงสามและโปลินหันไปมองตากัน เรื่องมาถึงขั้นนี้แล้วหากไม่ให้ความร่วมมือโดยดีก็มีแต่จะต้องตายสถานเดียวเท่านั้นคิดไม่ถึงเลยว่าเรื่องจะกลายเป็นเช่นนี้ได้องค์หญิงสามพูดขึ้นด้วยฝีปากริมฝีปากสั่นระริกไร้สีเลือดและย้อนความเดิมพวกเราลอบเข้าหารคุยเพื่อฆ่ามิ้วกวางแต่กลับผลกลับกลายเป็นว่ามิ้วกวางหนีไปได้ชิงติ่งแห่งท้องกลายเป็นแพะรับบาปพวกเราตัดหัวมาได้โดยง่ายดาย องค์หญิงสามก้มหน้าลงเผยให้เห็นลำคอเพียวสวยก่อนจะช้อนตาขึ้นมองหรงเทียนพร้อมฝืนยิ้มตาองค์ทรงใจถูกเรียกว่าหม่อมฉันจนตอบไม่มีที่ใดให้ไปได้เอกไม่ว่าเป็นมิ้วกวางแห่งหลีหลงเทียนแห่งฝานเจียหรือแม้แต่โปเชียนที่บ้านเกิดเมืองนอนขององค์ชายสี่เองก็ล้วนแล้วแต่ต้องการชีวิตของพวกเราทั้งสิ้นซ้ำร้ายเพลานี้ยังเพิ่มรัดทวงที่ไร้ตาอ๋องขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่นดินแม้กว้างใหญ่แต่กลับไม่มีที่ให้เราสองคนซุกหัวได้เลย ท้ายเสียงสั่นเครือด้วยลำคอที่ตีบตันนางเป็นองค์หญิงแห่งฝานเจียได้รับการทนุถนอมเอาอกเอาใจแต่เด็กแต่ว่าตอนนี้กลับต้องมีชีวิตที่น่าเศร้าถึงเพียงนี้โปลินเอ่ยปลอบนางด้วยเสียงอ่อนโยนแต่เมื่อเห็นว่าชายาเทือนใจจนพูดต่อไม่ได้เขาก็ถอนหายใจน้อยๆและพูดต่อเสียเอง ระหว่างที่พวกเรากำลังอับจนหนทางอยู่นั้นฮูหยินเหยาเย่ก็ปรากฏกายขึ้นนางมีชื่อเสียงเป็นที่ลือลั่นเรื่องใช้ยาพิษหากเป็นเวลาปกติพวกเราก็คงไม่กล้าไปยุ่งเกี่ยวด้วยเป็นอันขาดหากแต่นั้นกองทหารหลีและโปเจียนกำลังออกตามล่าตัวพวกเราอยู่แล้วพวกเรายังจะมีหนทางใดอีกเล่าทั้งที่พวกเรากับฮูหยินเหยาเย่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนแต่นางกลับให้ความช่วยเหลือเต็มที่ไม่เพียงแต่ช่วยพวกเราหนีรอดจากกองทหารที่ไล่ล่ามาได้ยังช่วยจัดการหัวชิงติ่งและชี้ทางออกที่อาจจะนำมาซึ่งความสำเร็จให้พวกเราอีกด้วย แน่นอนว่าทางออกที่ฮูหยินเหยาเย่บอกมานั้นก็คือการนำหัวชิงติ่งไปพบเฟิงหมิงเพื่อเฟิงหมิงขอความช่วยเหลือจากส่วนจงให้ ก็น่าจะไว้ตัวตั้งแต่แรกว่านางคิดไม่ซื่อฮูหยินเหยาเย่บอกว่าตนเองเป็นมารดาแท้ๆของท่านอ๋อง และเทพอาจารย์สวนก็เป็นบิดาของท่านอ๋องขอเพียงท่านอ๋องออกปากขอความช่วยเหลือจากเทพอาจารย์ ท่านจะต้องรับปากช่วยข้าหลงเทียนอย่างแน่นอนความเครียดแค้นฉายอยู่บนใบหน้าของโปหลิน <coughs> ตอนนี้ทุกอย่างกระจ่างแล้วว่าเขากับองค์หญิงสามเป็นเพียงคนโง่ที่ถูกคนอื่นหลอกใช้แถมยังเป็นคนโง่ที่รนหาที่ตายเองเสียอีกเหมยจีมุ่นคิ้วอย่างเป็นกังวลเพราะยังมีชนักปักหลังนางจึงไม่กล้าหันไปมองหน้าหรงเทียนได้ถามด้วยสีหน้ากลางใจ ท่านอ๋องเป็นบุตรชายของเทพอาจารย์สวนกับฮูหยินเหยาเย่จริงๆนะหรือช่างเป็นเรื่องที่ยากจะเชื่อโดยแท้องค์หญิงสามเข้นหญิงหากเป็นผู้อื่นพูดพวกเราจะต้องไม่มีทางเชื่อง่ายๆเป็นอันขาดแต่ฮูหยินเหยาเย่มีบุญคุณใหญ่หลวงกับพวกเราถึงนางจะเชี่ยวชาญการใช้พิษและมีชื่อเสียงมากกว่าชื่อดีแต่หาใช่ผู้หญิงปากพร่อยพ่อ ที่ชอบพูดจาสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ท่านอ๋องไม่ได้ทรงเป็นบุตรชายของหลงอ๋องเก่าแต่ถูกหลงอ๋องส่งเข้าวังตั้งแต่เด็กเพื่อสับเปลี่ยนตัวกับองค์รัชทายาทซึ่งก็คือพระอ๋องแห่งชีเล๋ยหรอก หรือว่าหลงอ๋องไปหาเด็กสามัญชนมาเปลี่ยนตัวและเด็กคนนั้นก็คือเลือดเนื้อเสื้อผ้าของเทพอาจารย์สวนกับฮูหยินเหยาเย่ เฟิงหมิงนึกอุทานอยู่ในใจไม่นึกถึงคำพูดของชางเยียนในพลเฒ่าแห่งตงฟานคืนบรรดาชางเยียนเคยบอกกับเขาว่า หลงอ๋องคนก่อนไม่มีทางปล่อยให้เลือดในอกของตัวเองพัวพันกับเรื่องอันตรายอย่างนั้นแน่การเข้าวังไปเป็นตัวแทนของรัชทายาทองค์น้อยที่อาจถูกลอบปลงพระชนม์ได้ทุกเวลาแตกต่างจากการเข้าไปเป็นตายแทนตรงไหนกันเล่าหรือว่าเขาก็คือร่างของอันเฮอผู้มีชะตาชีวิตลำเค็ญ จะเป็นลูกคนไปในจรในหลงอ๋องคนก่อนไปสุ่มหามาจากนอกวังหลวง ความคิดของเฟิงหมิงตีกันยุ่งไปหมดก็หันไปมองหรงเทียนประจวบเหมาะกับที่ฝ่ายนั้นหามามองเขาเช่นกันทั้งคู่สบตากันนิ่งและรู้สึกว่าการคาดเดาเหมยจีน่าจะเป็นไปได้อยู่มากหลังจากที่ร้องไห้ระบายความแค้นใจไปครู่หนึ่งองค์หญิงสามก็กลับมีท่าทางเหมือนปกตินางส่ายหน้า จะเป็นไปได้ยังไงเล่าเทพอาจารย์ชวนและฮูหยินเหยาเย่ต่างก็มีฝีมือเยี่ยมยุทธทั้งคู่ ผู้ใดจะกล้าทำเรื่องบ้าบิ่นไม่กลัวตายด้วยการลักพาตัวบุตรชายทั้งคู่ไปมอบให้หรงอ๋องให้ชีเล๋ยเพื่อใช้สับเปลี่ยนตัวองค์ชายรัชทายาทกันเล่า สิ่งที่น่ากลัวยิ่งกว่าการทำให้พญามารคนหนึ่งขุ่นเคืองก็คือการทำให้พญามารสองคนขุ่นเคืองพร้อมกันนี่แหละ แต่ถึงจะทำให้ซวนจงฮูหยินเหยาเย่โกรธแค่คนเดียวก็ต้องเตรียมตัวตายอย่างไม่มีศพอยู่ดี บนโลกนี้ย่อมไม่มีใครโง่เง่าอย่างนั้นแน่นอน แต่ถึงจะมีก็ไม่มีใครมีความสามารถพอที่จะไปลักพาตัวลูกชายของซวนจงและฮูหยินเหยาเย่มาอยู่ดีนั่นแหละดวงตาทุกคู่ในห้องล้วนจับจ้องมองเฟิงหมิงด้วยความฉงนเฟิงหมิงรีบพูดออกมาด้วยความกังวลใจที่อัดแน่นอยู่ในอก อย่าเพิ่งสนใจเลยว่าใครเป็นพ่อแม่ข้าก่อนอื่นรีบหาทางถอนพิษที่อยู่บนมือหรงเทียนให้ได้ก่อนดีกว่า นอกจากหรงเทียนแล้วโปลินเป็นอีกคนที่คงความสุขุมเอาไว้ได้มากที่สุดจึงให้คนอธิบายเฟิงหมิงฟัง ท่านอ๋องพิษประหลาดเช่นโลหิตคนรักนี้ผู้ที่สามารถใช้พิษได้มีเพียงฮูหยินเหยาเย่เท่านั้น และผู้ที่สามารถถอนพิษได้ก็มีเพียงแค่นางเช่นกันนางจะให้นะหากใช่นางถอนพิษคืนก็ต้องคิดให้ได้ก่อนว่าจุดประสงค์การใช้พิษของนางคือสิ่งใด ไม่คิดได้แล้วตาอ๋องชีเล๋ยจึงทรงคิดวิธีแก้ไขต่อไปได้ หรงเถียนเอ่ยบ้างเจ้าเคยพูดว่ารู้เขารู้เรารบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งไม่ใช่หรือ นานทีปีหนเฟิงหมิงถึงจะเป็นกังวลแทนหรงเทียนจนแทบนั่งไม่ติดที่แบบนี้แต่ตัวคนถูกพิษกลับดูไม่ทุกข์ร้อนเท่าใดนักเห็นแล้วเฟิงหมิงอดจากคันไม้คันมือขึ้นมาไม่ได้เหมยจีหนึ่งคิดอยู่ครู่หนึ่งก่อนจะมือส่ายหน้าถึงอย่างไรหม่อมฉันก็ไม่เชื่อว่าฮูหยินเหยาเย่เป็นมารดาแท้ของท่านอ๋องอยู่ดี พอคิดถึงพิษที่ทาไว้บนกล่องบุนวมเฟิงหมิงอดจะทานเยือกในใจแล้วปฏิเสธขึ้นมาไม่ได้นางเป็นแม่ของข้าไปได้ยังไงกันล่ะนางใส่ยาพิษเอาไว้ในกล่องนะนางเหมือนจะนึกอะไรบางอย่างได้เฟิงหมิงถึงได้สะดุ้งเฮือกแล้วอุทานเสียงหลง นางเป็นคนบอกให้องค์ชายโปลินนำหงชิงติ่งมาให้ข้าแสดงว่านางคิดจะทำร้ายเจ้าแต่กลับกลายเป็นว่าข้าถูกพิษแทนหลงเทียนรู้ดีว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นห่วงตนแค่นั้นจะได้ปลอบเบาๆแม้แต่ศิลาลอยของพวกเรายังหาทางถอนพิษได้นับภาษาอะไรกับแค่พิษโลหิตคนรักพิษชนิดนี้รุนแรงน้อยกว่าศิลาลอยมากนะตัวต้าอ๋องหนุ่มมีเจตนาจะปลอบเฟิงหมิงแต่ผลที่ได้กลับตรงข้ามเพราะมันทำให้เขาหวนคิดถึงความทรมานราวกับตายทั้งเป็นหลังจากที่ถูกพิษศิลาลอยของเร่อเหยียนในตอนนั้น พอคิดว่าเรื่องอย่างนี้จะเกิดซ้ำกับหรงเทียนใบหน้าของเขายิ่งซีดเผือดลงกว่าเดิมโปหลินเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นโดยละเอียดอีกครั้งเมื่อฮูหยินเหยาเย่ใส่หวงชิงติ่งลงในกล่องแล้วก็ได้กำชับพวกเราซ้ำแล้วซ้ำเล่าว่า อย่าได้เปิดฝากล่องเองเป็นอันขาดหาไปแล้วอากาศชื้นเข้าไปในกล่องหัวศพจะเน่าเปื่อยได้หรงเถียนเค้นเยิ้มและพูดเดิมเสียงเคร่งขรึมดูเหมือนนางจะเป็นห่วงเป็นใยพวกเจ้าเกรงว่าพวกเจ้าถูกพิษเข้าเหลือเกินนะ โพลินทำหน้าลำบากใจนะเพียงแต่เกรงว่าเป้าหมายของนางจะไม่ถูกพิษต่างหากแค่นี้เขากับองค์หญิงสามถือว่าโชคร้ายพอแล้วทั้งที่มีเลือดขัตติยะและชื่อว่าได้เป็นเชื้อพระวงศ์แต่ว่าไม่เพียงจะไม่มีกำลังทหารอยู่ในมือเลยแม้แต่น้อยหนำซ้ำยังมีศัตรูที่จ้องจะเล่นงานอยู่มากมายไม่ว่าหลีโปเจียนฝานเจียและถงแต่ละรัฐต่างมีเหตุผลของตัวเองในการกำจัดพวกเขากันทั้งสิ้นหากเรื่องครานี้ไม่คลี่คลายไปในทางที่ดีไม่อาจช่วยหาวิธีถอนพิษโลหิตคนรักให้หลงเถียนได้รายชื่อศัตรูพวกเขาเพิ่มขึ้นมาอีกหนึ่งนั่นคือชีเล๋ยอันยิ่งใหญ่เกรียงไกร ถ้าเป็นเช่นนั้นโปหลินและองค์หญิงสามก็ไม่มีความจำเป็นต้องหนีหัวซุกหัวซุนอีกและควรจะปิดชีพตัวเองทิ้งเสียดีกว่า เหตุใดฮูหยินเหยาเย่จึงอยากทำร้ายเฟิงหมิงเล่าหากฮูหยินเหยาเย่เป็นมารดาแท้ของท่านอ๋องก็ยิ่งไม่ควรจะวางยาพิษบุตรชายตนเองเป็นอันขาดแต่ฮูหยินเหยาเย่มีเหตุผลอันใดต้องโกหกว่าตัวเองเป็นมารดาแท้ๆของท่านอ๋องด้วยเล่าแต่ไหนแต่ไรมาฮูหยินเหยาเย่ไม่เคยสนใจเรื่องการเมืองแล้วเหตุใดต้องลงมือทำร้ายหมิงอ๋องแห่งชีเล๋ยผู้มีชื่อเสียงเลื่องลือกันนะ หรือจะมีผู้ใดที่สามารถขอร้องให้ฮูหยินเหยาเย่ช่วยทำร้ายชีเล๋ยได้ผู้ที่ชักใยอยู่เบื้องหลังคือคนของรัฐใดกัน ถ้าหากฮูหยินเหยาเย่ทำตามผู้อื่นขอร้องจริงคนผู้นั้นจะต้องมีความแค้นกับตาอ๋องและท่านอ๋องอย่างแน่นอนเหมยจีแสดงความเห็นก่อนจะเอ่ยถามขึ้นมาหากเกิดเรื่องไม่ดีขึ้นกับตาอ๋องที่ท่านอ๋องผู้ที่จะรู้สึกยินดีที่สุดคือผู้ใดพอถามจบนางก็รู้สึกได้ทันทีว่าได้ถามคำถามโง่ออกไปเสีย หากเฟิงหมิงหรือหลงเถียนเป็นอะไรไปนอกจากชีเล๋ยแล้วตาอ๋องของ11รัฐที่เหลือรวมทั้งบุคคลผู้มีอำนาจล้วนแต่จะยินดีจัดงานเลี้ยงฉลองกัน3 วัน 3 คืนเลยด้วยซ้ำแม้แต่ตงฟานที่เพิ่งจะสวามิภักดิ์จะต้องแข็งข้อไปชิงอำนาจกษัตริย์กลับคืนมาใหม่เวลานี้แกนอำนาจของทั้ง12รัฐเปลี่ยนไปมากแท้คิดก็น่าปวดหัวแล้วในตอนแรกเฟิงหมิงร้อนใจเหมือนไฟลน และค่อนข้างหงุดหงิดที่เห็นคนอื่นๆพูดคุยกันอย่างไม่ทุกข์ร้อนแต่ตอนนี้เขารู้แล้วว่าท่าทางสุขุมเยือกเย็นสมเป็นกษัตริย์ของหรงเถียนนั้น เป็นสิ่งที่ทำได้ยากเพียงไรถึงอยากจะลอกเลียนก็ใช่จะลอกเลียนกันได้ง่ายๆ เฟิงหมิงนั่งฟังคนอื่นถกกันอยู่นานขณะที่แต่ละคนกำลังเค้นสมองคิดหาเหตุผลที่ฮูหยินเหยาเย่วางยาพิษนั้นเขากัดฟันกรอดด้วยความแค้นเคือง จะฆ่าคนหรือจะวางยาพิษก็ตามเถอะคนเราทำอะไรมันต้องมีเหตุผลทั้งนั้นแหละทำตัวลึกลับคนอื่นคิดกันหัวแทบแตกอย่างนี้จะหาเหตุผลอะไรได้ที่ไหนล่ะอย่างน้อยทิ้งกระดาษให้สักแผ่นก็ยังดีว่าแล้วก็ทำท่าฮึดฮัดในคออย่างขัดใจก่อนจะพบว่าห้องทั้งนอกเงียบกริบนักมูลก็หันมามองตนเป็นตาเดียวเขาถามอย่างแปลกใจอะไรหรือโปลินขยับปากเอ่ยเบาๆกล่องกล่องหลงเถียนลุกขึ้นยืนก่อนจะโน้มตัวลงหยิบกล่องบุญวางบนโต๊ะที่ใส่งวงชิงติ่งขึ้นมาไหนๆเขาก็ถูกพิษไปแล้วจึงไม่ต้องกลัวว่าจะไปจับถูกพิษในกล่องเขาอีกเขาเปิดฝากล่องออกจิกเส้นผมแห้งกรอบเหมือนหญ้าแห้งของชิงติ่งและดึงหัวนั้นขึ้นมา พื้นกล่องตรงเรียงถูกหัวชิงติ่งทับไว้มีผ้าไหมผืนเล็กบางวางไว้อยู่ไม่รู้ผ้าไหมผืนนี้ทำขึ้นมาอย่างไรเพราะทั้งที่ถูกหัวศพวางทับไว้แต่ยังดูขาวพิสุทธิ์ไม่มีรอยเปื้อนเลยแม้แต่น้อยนำซ้ำบรงเทียนใช้ปลายนิ้วคีบผ้าออกกลิ่นหอมรอยรินก็อวยออกมา เนื้อความที่อยู่บนนั้นถ้าแม้แต่คนวิสัยสุขุมอย่างเขายังอดอุทานออกมาเอ๊ะด้วยความประหลาดใจไม่ได้มันเขียนอะไรไว้น่ะ เฟิงหมิงปราดเข้าไปคนแรกพอเห็นตัวอักษรอยู่บนผืนผ้าชัดก็ถึงกับต้องอาปากค้างด้วยความตะลึงหรงเถียนยื่นผืนผ้าไปตรงหน้าคนรักสีหน้าลำบากใจจะดูเอาเองเถิดเฟิงหมิงอ่านข้อความนั้นซ้ำอีกครั้งดวงตายังเบิกค้างตัวยังแข็งทื่อเช่นเดิมบนผ้าไหมนั้นเขียนข้อความไว้สามบรรทัด ส่วนจงหากต้องการจะช่วยลูกแท้ๆของเจ้าก็จงรีบแต่งงานกับข้าทันทีหากเจ้าไม่เห็นเขาเป็นลูกข้าก็จะไม่เห็นเขาเป็นลูกเช่นกัน แม้ว่าด้านล่างจะไม่ได้ลงชื่อกำกับไว้แต่ทุกคนก็รู้ได้เป็นอย่างดีว่านี่จะต้องเป็นลายมือฮูหยินยาวเย่แน่นอนช่างเป็นวิธีส่งจดหมายขอแต่งงานในพิสดารไม่มีใครเหมือนจริงๆผ้าไหมผืนนั้นถูกชูวนไปรอบโต๊ะ พอทุกคนได้อ่านข้อความกันล้วนแต่สีหน้าประหลาดใจไปตามๆกันผัวเมียและเหี่ยใจแม้แต่โปลินเองก็ยังใส่หน้าได้ยินเสียงร่ำลือมานานหนักหนาแล้วว่าฮูหยินยาวเยมนับญาติกับผู้ใดแต่คิดไปถึงว่านางจะเป็นไปได้ถึงเพียงนี้ในโลกนี้มีแม่คนไหนวางยาพิษลูกชายตัวเองเพื่อบังคับพ่อของลูกให้แต่งงานด้วยบ้างเล่าท่านเอาไปบุตรชายฮูหยินยาวเยจริงๆนะหรือเหมยจีถอนหายใจอยากรู้เรื่องนี้จะยากอันใดเล่ามีคนผู้หนึ่งที่ให้คำตอบได้แน่นอนอยู่แล้วเทพอาจารย์สวนผู้มีฝีมือดาบเป็นหนึ่งในแผ่นดินคนนั้นคงจะบอกว่าใครคือผู้หญิงที่ให้กำเนิดลูกชายให้ตนเองได้กระมัง